สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมมันพินและ feelthai ดอท บล็อกสปอต ดอท คอม นะครับ วันนี้มาที่เบสิกเรื่องการขึ้นเครื่องบินนะครับ อย่างแรกเราไปถึงสนามบินนะครับ ไปที่เคาน์เตอร์เช็คอิน อันนี้ไม่ใช่เคาน์เตอร์เช็คอินนะครับ เป็นเคาน์เตอร์ของสายการบินนะครับ ที่ขายตั๋วที่สอบถามเรื่องราวต่างๆมากมาย เคาน์เตอร์ของสายการเคาน์เตอร์เช็คอินเนี่ย โดยมากเขาจะเป็นบริเวณที่กั้นเอาไว้นะครับ แล้วก็มี ต้องตรวจกระเป๋าเข้าไปก่อน เพื่อเอากระเป๋าไปเช็ค นะฮะ ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ฮะ เป็นโถงที่เห็นอยู่อย่างนี้นะครับ นี่ผมอยู่ที่สนามบิน ถ้าจำไม่ผิดเป็นสนามบินกระบี่นะฮะ จำไม่ได้เหมือนกันเพราะว่าเดินทางเยอะ ผม น่าจะกระบี่ครับ คิดว่าน่าจะเป็นกระบี่ ไม่เป็นไรไม่ใช่ก็ไม่เป็นไร เพราะว่าคลิปนี้เป็นเบสิกจริงๆนะครับสำหรับคนที่ไม่เคยขึ้นเครื่องจะได้เห็นภาพ ดูคลิปจะได้เห็นภาพนะฮะ ส่วนใครเคยขึ้นเครื่องแล้วก็ไม่ต้องดูครับ ไม่ไม่มีประโยชน์นะครับก็เคาน์เตอร์เนี่ยเขาจะแบ่งเป็น แอร์เอเชียเป็นอะไรเงี้ยตามตามชื่อของสายการบินนะฮะอันนี้ไทเกอร์นะฮะแต่ถ้าสนามบินใหญ่ๆเนี่ย เขาจะแบ่ง คือเป็นเคาน์เตอร์ที่ไม่มีตาครับ แล้วก็ไป ไปนั่นกันอีกทีหนึ่งว่าติดป้ายว่าเป็นของสายการบินไหนใช้งานอยู่ พอเราเข้ามาแล้วเราก็เข้าผ่านตรวจคนผ่านอะไรเนี่ย ไปที่ห้องผู้โดยสารขาออกอย่างนี้ครับ แล้วรอเขาเรียกขึ้นเครื่อง อ่ะพอเขาเรียกแล้วเนี่ยเราก็มาเข้าคิวอย่างเงี้ยครับ จากนั้นเนี่ยเขาจะตรวจ boarding pass หรือใบขึ้นเครื่องนะครับ ที่เราได้มาจากตอนที่เราไปเคาน์เตอร์เช็คอินเนี่ย ใบนี้จะระบุว่าเรามาเที่ยวบินนี้จริงนะครับอะไรเงี้ยแล้วก็เดินผ่านงวงช้างไป หรือถ้าไม่เป็นงวงช้างเนี่ย บางสนามบินเนี่ยก็ จะเป็น มีเป็นประตูมาแล้วก็มีรถบัสมารับไปขึ้นบันได หรือบางที่ก็เปิดประตูให้เราเดิน ผ่านรันเวย์นะครับไปขึ้นบันไดที่เครื่องเลยถ้าสนามบินเล็กๆอันนี้ก็แล้วแต่อันนี้สนามบินใหญ่ หรูขึ้นมาหน่อยนะครับก็เนี่ยครับมี งวงช้างนะครับเขาเรียกเจ็ตเวย์ครับเจ็ตเวย์เป็นชื่อ จริงไม่ชื่อไม่ใช่ชื่อศัพท์มันหรอกครับมันเป็นแบบเหมือนกับชื่อทางการค้าใช้ติดปากกับซีล็อกอะไรเงี้ย ครับมองมาตรงนี้เนี่ยก็เป็นด้านนอก งวงช้างนะครับเนี่ยครับ จะเห็นบันไดหลากสีของสายการบินต่างๆนะครับก็ บางช่วงเขาก็เตรียมบันไดไว้เช่นไฟเข้ามาเยอะๆเนี่ยงวงช้างไม่พอรับนะฮะบางเครื่องก็ต้องใช้บันไดอันนี้เป็นตัวอย่าง เครื่องอยู่นู่นครับ ลองดูครับเนี่ยจะมีตัวเชื่อมต่อระหว่างไอ้งวงเนี่ยเข้ากับตัวประตูเครื่องนะฮะแล้วก็ถ้าสังเกต เครื่องอย่างการบินไทยหรืออะไรเงี้ยเขาจะมีชื่อประจำนะฮะแล้วก็ตัวชื่อเนี่ยเขาจะเขียนไว้ที่หัวเครื่องบินลำนี้ชื่อเชียงรายนะครับ เชียงราย ครับก็ไปขึ้นเครื่องครับ เดินไปเรื่อยๆพอไปถึงเข้าในเครื่องแล้วจะมีแอร์โฮสเตสหรือว่ามีสจ๊วตคนหนึ่งเนี่ย เขาดักอยู่ที่หน้าประตูนะสองคนนะฮะแล้วเขาจะดูของเราแล้วเขาจะบอกให้เราไปทางซ้ายทางขวาถ้าเครื่องเป็นเครื่องลำใหญ่แต่ถ้าเครื่องมันเป็น ลำใหญ่นี่คือมีทางเดินสองฟากแต่ถ้ามีทางเดินเดียวเนี่ย เขาก็ให้ก็ก็ให้เราเข้าไปนะครับแล้วก็ อ่า ก็จะ เดินไปเรื่อยจะมีพนักงานคอยดักอยู่ตามจุดต่างๆนะครับ ถ้าถ้าเบอร์ของเราไม่ถึงเนี่ย เขาไอ้เบอร์ของเรายังไม่ไม่ถึงเขาบอกให้เดินต่อไป อันนี้ตอนนี้เรานั่งเครื่องนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วมาถึงจุดหมาย ถึงจุดหมายก็เดินลงไปครับก็เดินตามเข้าไปเรื่อยๆนะฮะ ถ้าไม่เคยขึ้นเครื่องก็เดินตามเข้าไปเรื่อยๆนะครับเดินตามไปเรื่อยๆแล้วจุดหลักก็คือว่า ถ้าเราไม่มีกระเป๋าเนี่ยก็ไม่ต้องรอรับแต่ถ้ามีกระเป๋าที่โหลดไว้ใต้เครื่องเนี่ยเราก็ต้องไปรอรับกระเป๋า ง่ายๆนะ ถ้าสนามบินใหญ่ๆเนี่ยทางเดินยาวก็จะมี ทางเดินนี่เขาเรียก travelator ครับก็คือเหมือนกับเป็นทางเขาเรียกอะไรนะภาษาไทยเรียกอะไรสักอย่างทางลาด เลื่อนทางเลื่อนอะไรเนี่ยครับ ก็คือมันทางที่มันเลื่อนแล้วกันแต่จริงๆผมไม่ค่อยชอบเดินนะ เพราะว่าเดินข้างนอกเร็วกว่า เราก็เดินไปรับกระเป๋านะครับ กระเป๋าภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า baggage นะ เราก็ไปเรื่อยๆนะครับอันนี้สุวรรณภูมิก็จะยาวหน่อยครับ ไอ้ทางลาดเลื่อนนี่ก็จะช้าหน่อยเดินข้างนอกเร็วกว่าครับ ตรงนี้เนี่ยถ้าเป็นสนามบินนานาชาติ flight นานาชาติเที่ยวบินนานาชาตินะครับ พอเราเดินไปถึงแล้วปุ๊บมันจะมีจุดตรวจคนเข้าเมือง ก็คือต้องตรวจคนเข้าเมืองก่อนผ่าน immigration ก่อนแล้วค่อยไปรับกระเป๋า แต่ว่าไอ้นี่มันเป็น flight ในประเทศนะครับ แล้วคนต่างชาติที่มา flight เดียวกับเราเนี่ย เขาก็ผ่านตรวจเข้าเมืองไทยเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย ตรงนี้ก็จะต้องไม่ผ่านก็ไม่ได้ผ่าน immigration ครับ ขออภัยครับ ไอไออย่างนี้เป็นหวัดทำให้ผมนึกถึงได้นะครับ เมื่อก่อน อ่า ตรงเนี้ยแถวเนี้ยสนามบินสุวรรณภูมิเขาจะมีกล้องตรวจจับอุณหภูมินะครับ หรือไปหลายประเทศเนี่ยก็จะมีกล้องตรวจจับอุณหภูมิในช่วงนี้ว่าถ้าใครเป็นไข้อะไรเงี้ยเขาจะกักตัวไว้ตรวจสอบตอนที่ โรคซาร์หรือโรคอื่นระบาดนะฮะ ตรงนี้ก็เดินเข้ามา ถ้าถ้าเป็น flight ปกติมันก็จะมี immigration อะไรเงี้ยด่านแถวเนี้ย ตั้งกำแพงเดินแต่ตรงนี้เนี่ยเข้ามา ผ่านมาละอันนี้ผ่านมาละอันนี้ก็คือ อ่ามันจะผ่านไอ้สายพานนะครับเราจะต้องมาดูสายพาน อย่างแรกเนี่ยเราก็ต้องมาดูว่า flight เรา flight ไหนนะฮะ แล้วสายพานเนี่ยมันอยู่ที่สายพานไหน พอดูเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ตรงไปที่สายพาน อ่าถ้ามาหลายคนก็เอา ให้คนหนึ่งไป เอารถเข็นมานะครับรถเข็นเนี่ยจอดห้ามจอดติดนะครับต้องทิ้งช่วงระยะห่างไว้เล็กน้อยครับ นี่เป็นข้อมูลการเดินทาง เดี๋ยวนี้ของสุวรรณภูมิก็มีข้อมูลการเดินทาง อันนี้ก็อยู่ สายพานที่สามนะครับสังเกตว่ากระเป๋าที่มันมีไซส์ที่มันไม่เหลี่ยมหรือไม่อะไรเงี้ย เขากลัวจะไปติดหรือมีปัญหาอะไรเขาก็ใส่กระบะอย่างนี้มา นี่ครับ ก่อนที่ทางลาดเลื่อนมันจะเปิดก็จะมีเสียงดังติ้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 งเตือน อันนี้ก็ต้องระวัง อันนี้ผมจะมาดูตรงเนี้ย สุวรรณภูมิเนี่ยมีปัญหาอย่างคือไอ้กระเป๋าตรงนี้มันตกมาแรงมาก นี่ตรงนี้เนี่ยเรียกว่าเบาลงแล้วเขาปรับให้เบาลงแล้วตอนแรกๆมันเปิดใหม่ๆมันตกมากระแทกแรงมากแล้วก็ทำให้กระเป๋าเสียหาย คือเหมือนกับมุมในทางลาดตรงนี้มันชัน แต่ตอนนี้ก็ก็ปรับแล้วนะครับ จะดูตรงไหนครับ มารอดูกระเป๋ากันนะครับสำคัญอย่าหยิบผิดแล้วกัน แล้วก็ของเราเนี่ยก็ควรจะผูกเอาอะไรผูกหรือเอาอะไรสติกเกอร์เอาอะไรแปะให้มันประหลาดไม่เหมือนชาวบ้านเขาไว้นะฮะ เพราะบางทีคนเขาหยิบแทนเพื่อนอะไรเงี้ยแล้วก็หยิบผิด แล้วจะมีปัญหาที่หลัง ถ้ากระเป๋าใครไซส์ใหญ่พิสดารเนี่ยเขาก็จะมีที่รับกระเป๋าต่างหากไปแยกรับ แต่ถ้าไม่เจอกระเป๋าก็มีแจ้งว่ากระเป๋า มีเคาน์เตอร์รับแจ้งว่ากระเป๋าเรามีปัญหาอะไรเราก็แจ้งมา ซึ่งบางทีเนี่ยมันก็หลุดไปอยู่ที่อื่นก็เป็นไปได้นะครับเดี๋ยวนี้ พอเสร็จแล้วแล้วก็ออกมาแต่ตรงนี้ถ้าเป็น flight นานาชาตินะครับตรงนี้จะมีศุลกากรตั้งด่านก่อนก่อนที่จะออกมาตรงนี้นะครับถ้าเราไม่มีอะไรสำแดงเราก็เดินผ่านไปแต่นี่มัน flight ในประเทศเราก็เดินออกมาตรงนี้ก็จะมี คนมารอรับนะครับถ้าเกิดใครจองโรงแรมหรือมีเพื่อนอะไรก็ลองรับตรงนี้เนี่ยออกมาก็ออกมาตรงนี้ครับ ก็ง่ายๆครับเนี่ย flight เครื่องบินนะครับ ปกติเนี่ยเขาก็จะมีคนบอกตลอดแหละว่าเราต้องทำอะไรนั้นขึ้นเครื่องเนี่ยไม่ต้องห่วงครับ ต้องเดินทางด้วยตัวเองครับ ลองดูนะครับสำหรับมือใหม่หัดขึ้นเครื่องบินนะครับ ก็หวังว่าคงจะเห็นภาพนะ ผมก็อยากทำไอ้คลิปอะไรแบบ basic basic อย่างเงี้ยมานานละ ก็ลองคิดว่าเออได้โอกาสก็ลอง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 ทำดูนะครับ มีอะไรก็วิจารณ์ได้ครับผม แล้วพบกันใหม่ครับ